สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับจะมีแนวข้อสอบกศน.มาให้ลองทำดูนะครับ แล้วก็มีข้อสอบจริงซะด้วยนะครับในนี้นะครับ ข้อสอบนี้มีจำนวนไม่เยอะครับ งั้นลองมาทบทวนดูพร้อมกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ข้อที่1นะครับ กิจกรรมการศึกษานะครับเขาถามนิยามนะครับ กิจกรรมการศึกษา ที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้รับบริการและวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ที่ชัดเจนเนี่ย สอดคล้องกับข้อใด นะครับ ข้อสอบแนวนี้เป็นข้อสอบเกี่ยวกับความรู้ความจำนะครับ ถามว่าออกไหมออกนะครับ เพราะว่าพรบนี้มันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ เขาจึงถามได้ลึกนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูครับกิจกรรมการศึกษาเนี่ยครับ กิจกรรมการศึกษา แล้วข้อที่2ดูนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้นะครับ จงจำไว้เลยว่าครับ กิจกรรมการศึกษาคือนิยามของการศึกษานอกระบบครับ นี่ใช้นิยามนี้เลยนะครับ และข้อ2กิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยครับ ก็จะเป็นอะไรครับ นิยามของการศึกษาตาม อัธยาศัยนะครับ บางคนอ่านไปปุ๊บนะครับ ถ้าเรายังไม่แม่นนะครับ ตลอดชีวิตนี่ไง ไม่ใช่นะครับ การศึกษาตลอดชีวิตก็คือการศึกษาที่ประกอบด้วยนะครับ ผสมผสานกันระหว่างนะครับ ในระบบ นอกระบบ และก็อัธยาศัย ใช่ไหมครับ อันนี้อย่าพลาดนะครับ อันนี้เป็นนิยามมันนะครับ นิยามของการศึกษานอกระบบก็คือกิจกรรมการศึกษา นิยามของการศึกษาอัธยาศัยคือกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ดูข้อ3ครับ ทีนี้ข้อ3ก็ถามเรื่องเป้าหมายนะครับ เป้าหมาย ของการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ตรงนี้นะครับ แยกให้ดีนะครับ แต่ไม่ใช่ใช่ไหมครับไม่ใช่การศึกษาไม่ใช่เป้าหมายของการส่งเสริม และสนับสนุนของการศึกษาตามอัธยาศัย ถ้าพูดถึงการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยนะครับ ให้นึกถึงอะไรครับ หนึ่งเลยนะครับ ผู้เรียนครับ นิยามเป็นผู้เรียนเลย แล้วก็แหล่ง การเรียนรู้ นะครับ แต่ถ้าพูดถึงของการศึกษานอกระบบมันจะเป็นพวกภาคีเครือข่ายซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ งั้นเราดูแนวทางแล้วใช่ไหมครับเรามาดูครับ ผู้เรียนอันนี้ใช่เลยนะครับ นิยามยกมาเป๊ะเลยนะครับ ผู้เรียน อันนี้ก็ผู้เรียนนะครับ ถ้าพูดถึงภาคีตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่เลยนะครับ ภาคีตัวนี้เกิดแรงจูงใจเนี่ยจะปรากฏอยู่ในครับ ในเป้าหมายของการศึกษา นอกระบบ ก็ข้อไข่เป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ มาดูข้อ4ครับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับ จะต้องส่งเสริม และสนับสนุนการศึกษานอกระบบและอัธยาศัยอันนี้ถามพวกกันเลยนะครับโดยให้ความสำคัญเกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องยกเว้นข้อใดนะครับ ข้อกไก่ผู้เรียน ถูกต้องครับแน่นอนนะครับ ผู้พัฒนาการศึกษานี่ มันมีไหมครับเอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อน คอควายผู้จัดการเรียนรู้สำหรับการศึกษานอกระบบ ใช่ใช่ งองูผู้ส่งเสริมและสนับสนุนนั่นก็ใช่พวกภาคีเครือข่ายใช่ไหมครับ ข้อที่ไม่ใช่คือข้อขอไข่ครับ ไม่มีครับผู้พัฒนาการศึกษาเนี่ย โอเคนะครับ ข้อที่5ครับ ให้ส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐนะครับที่เกี่ยวข้อง ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายนะครับไม่ได้ขอนะครับอันนี้ให้ความร่วมมือเลยนะครับ เพื่อประโยชน์ในการจัดและพัฒนาการศึกษานอกระบบอัธยาศัยยกเว้น ข้อใดนะครับ ยกเว้นข้อใดนะครับ คือ ราชการนะครับที่เกี่ยวข้องร่วมมือกับภาคีเครือข่ายนะครับหนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ภาคีเครือข่ายและโอกาสในการจัดสรรทรัพยากรและเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการดำเนินการอันนี้ก็ ใช่ ขอไข่สิทธิประโยชน์ตามความเหมาะสมให้แก่ผู้ส่งเสริม มันแปลกๆใช่ไหมครับ ขอควายจะให้มีโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการเรียนรู้ งองูส่งเสริมสนับสนุนการทำงานของเครือข่ายภาคีเครือข่าย ข้อที่ไม่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้สิทธิประโยชน์ตามความเหมาะสมนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ ร่วมมือกันแล้วก็ต้องอะไรครับส่งเสริมสนับสนุนนะครับมีเงินทุนจัดโครงสร้างพื้นฐานนะครับส่งเสริม อันนี้พวกนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อที่6ครับทีนี้ จะเป็นสายบังคับบัญชาแล้วก็ วัดความเข้าใจขึ้นนะครับผู้ใดแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภาคีเครือข่าย ผู้ที่แต่งตั้งคณะอนุกรรมการภาคีเครือข่ายจะต้องเป็นอะไรครับ จะต้องใหญ่ใช่ไหม นะครับ จะต้องจัดตั้งมาเป็นคณะนะครับ ข้อที่ต้องคือคณะนี่ครับ คณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย คณะกรรมการนี้ครับจำไว้ดีนะครับอันนี้คือเจ้าพ่อเลยนะครับของพรบกศน นะครับ คนที่นั่งเป็นประธานในคณะกรรมการนี้คืออะไรครับ รมว.นี่ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับนั่งเป็นประธาน นะครับ โอเคข้อที่7ผู้ใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการพนักงานลูกจ้าง นะครับ ของสำนักงานกศน. ก็ต้องตอบเลยว่าอะไรครับเลขาธิการกศน.นะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ อันนี้คือผู้ใหญ่สุดแล้วนะครับในสำนักงานกศน.
ข้อที่8ครับ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และอัธยาศัยสังกัดหน่วยงานใดนะครับ อันนี้ก็ รู้ๆนะครับว่าสังกัดอะไรครับ นี่ครับสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศึกษาธิการภาคนะครับศึกษาธิการจังหวัดนะครับกคศอะไรพวกนี้จะสังกัด สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการหมดเลยนะครับถ้าเราดูโครงสร้างดีๆนะ นี่ข้อ9ครับ คณะกรรมการส่งเสริมนะและสนับสนุนความร่วมมือกศนเนี่ยมีจำนวนเท่าใด ก็อันนี้ต้องเป็นจำไปนะครับ21คนครับ21คนนี่มีใคร1ประธานครับ ประธาน1คนนะครับก็คืออะไรครับ ก็คือรมวนั่นเองครับ แล้วก็คณะกรรมการนะครับกรรมการ โดยตำแหน่งอีกนะครับ อีก9คนนะครับแล้วก็กรรมการที่เป็นเอกชนมาจากเอกชนอีก2คนนะครับ เป็นเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย9 10 11 12เหลืออีกเท่าไหร่ก็บวกเอาก็เป็น ผู้ทรงคุณวุฒินะครับไปนะครับ แล้วก็เลขาธิการและคณะกรรมการอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นประมาณนี้นะครับ ข้อ10ข้อใดเป็นหน่วยงานธุรการหน่วยงานธุรการนึกถึงสำนักงานกศนเลยนะครับ โอเคครับหน่วยงานธุรการของคณะกรรมการตัวนี้นี่ ก็จะเป็นสำนักงานตัวสำนักงานตัวตึกนั่นแหละครับ มาดูข้อที่11ครับผู้ใดดำรงตำแหน่งเลขาธิการกศนพรบเขียนบอกไว้เลยนะครับว่าให้ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาโรงเรียนมาดำรงตำแหน่ง เลขาธิการกศน นะครับ จากนั้นจะให้ไปรับแต่งตั้ง ผู้บริหารสถานศึกษาในเขตกรุงเทพมหานคร ให้ปฏิบัติผู้อำนวยการสำนักงานกศนกทม ก็คือ เลขาธิการกศนครับจะมาเป็นผู้แต่งตั้ง ผู้บริหารสถานศึกษาในเขตกรุงเทพมหานคร ให้ปฏิบัติ หน้าที่นะครับผู้อำนวยการสำนักนะครับ ถ้าเป็นจังหวัดก็เป็นจังหวัดไปอันนี้เป็นกทมก็เป็นกทมไปนะครับ ข้อ13ครับ จัดทำบัญชีรายชื่อสถานศึกษาในสังกัด สำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียนสำนักงานปลัดกระทรวง จัดทำบัญชีรายชื่อสถานศึกษา ว่าสถานศึกษาใดอยู่ในสังกัดนี้ก็คืออะไรครับรัฐมนตรีนะครับ อันนี้เป็นความจำนะ ข้อ14นะครับ การดำเนินการแต่งตั้งผู้บริหารสถานศึกษาในเขตกรุงเทพมหานคร ต้องให้แล้วเสร็จกี่วัน คำตอบคือ180วันนะครับ ภายใน180วันนะครับ ข้อ15นะครับ ผู้ใดมีอำนาจหน้าที่กำหนดนโยบาย และแผน ของกศนนะครับ ไม่ใช่ กอไก่แน่นอนใช่ไหมครับ เป็นงองูครับคณะกรรมการส่งเสริมตัวนี้นะครับ นี่จำเลยครับชื่อมันยาวมากนะครับขี้เกียจพูดนะครับ ก็จะเรียกว่าคณะกรรมการส่งเสริมและประสานแล้วกันนะครับ ย่อๆนะครับ ข้อ16การกำหนดนโยบายและแผนนะครับ จะต้องสอดคล้องกับสิ่งใด เนื่องจากมันเป็นทางการศึกษาต้องหารับแผนการศึกษาแห่งชาติแน่นอนวิทยาศาสตร์ไม่ใช่นะครับ แล้วก็แผน พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ข้อนี้ข้อที่ถูกต้องครับ ข้อขอไข่ นะครับจะต้องให้สอดคล้องกันกับแผนการศึกษาแห่งชาติ และแผนพัฒนะครับ ข้อ17นะครับ ผู้ใดดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการนี่บอกไปแล้วนะครับ ใครครับ รมว.นะครับ ข้อ18นะครับ ผู้ใดดำรงตำแหน่งกรรมการและเลขานุการ จะเป็นกรรมการและเลขานุการนั้นจะเป็นเสมือน เจ้าพ่องานนะครับ ก็เจ้าพ่องานก็คือใครครับ ผู้อำนวยการนะ ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาโรงเรียนนะครับ จะนั่ง เป็นกรรมการและเลขานุการนะครับ ทีนี้ ข้อ19กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ของคณะกรรมการส่งเสริมและประสานเนี่ย มีจำนวน8คนนะครับอันนี้จำไปเลยนะครับ8คนนะครับ ทีนี้กรรมการโดยตำแหน่ง และกรรมการที่เป็นผู้แทนองค์กรมีทั้งหมดกี่คน ก็11คนนะครับ ประกอบไปด้วยใคร โดยตำแหน่งนี่มีอยู่9เอกชนเนี่ยก็มีอยู่2ครับรวมเป็น11พอดีนะครับ อันนี้มาแถมแนวข้อสอบ นโยบายแล้วกันครับ กี่ข้อ10ข้อนะครับ ข้อสอบออกไม่เกินนี้แน่นอนนะครับพรบกศนนะครับไม่มีเกินนี้เลยครับ ข้อ1ครับข้อใดไม่ใช่หลักการ ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ64ถึง66กไก่สร้างทรัสต์หรือความเชื่อมั่น ไว้วางใจ รูปแบบการทำงานโมบายทีม สนับสนุนให้ดำเนินงานตามภารกิจด้วยความรับผิดชอบและผ่านความคิดของประชาชน การศึกษาเพื่ออาชีพและสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ข้อที่ไม่ใช่คือข้ององูครับอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับไม่เกี่ยวเลย อันนี้คือหลักการ นะ ต้องนะครับ ข้อ2หลักการทัช นะครับ ตัวอักษรสุดท้ายหมายความว่า นี่ครับเทคโนโลยีนะครับ ทัช นโยบายการศึกษาของศึกษาธิการประจำปีมีทั้งหมดกี่นโยบายโอ้ข้อสอบข้อนี้ ใครสอบการศึกษาต้องรู้นะครับมี12นโยบายนะครับและนโยบายเร่งด่วนคือมี7นโยบายนะครับ นโยบายข้อแรกของ Quick Win คือ เรื่องความปลอดภัยนะครับ โอเคนะ ข้อที่6นะครับหากมีปัญหาในเชิงพื้นที่หรือขัดข้องในการปฏิบัติงานขับเคลื่อนนโยบาย ให้ผู้ใดดำเนินการจัดการแก้ไขปัญหาและรายงานต่อคณะกรรมการขับเคลื่อน กไก่ครับ คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดคือกสจ.จะต้องเป็นผู้แก้ไขนะครับ และผู้ใดให้คำแนะนำแก้ไขระดับเขตพื้นที่นะครับสู่ โดยการบูรณาการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วน ก็คนนี้แหละครับ คณะกรรมการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ค่าตรงนี้นี่เกิดขึ้นจาก นโยบายตรงนี้นะครับ ผู้ใดรายงานการขับเคลื่อนนโยบายนะครับ สู่การปฏิบัติระดับพื้นที่นะครับตรวจราชการติดตามประเมินผลชื่อก็บอกแล้วเนาะ ขอไข่ครับ โอเคนะ การขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติมีกี่ข้อนะครับ มีประมาณไม่แน่ใจนะครับประมาณอยู่5ข้อนั่นแหละครับเป็นหลักการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติมีอยู่5ข้อ ข้อ10 agenda อันนี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ลองไปดูเปิดดูดูนะครับในนโยบายน่าจะมี5ข้อครับ ไม่5ก็6ประมาณนี้นะครับ agenda หมายถึงข้อใด agenda หมายถึงงานในเชิงยุทธศาสตร์ครับ หมดแล้วนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าข้อสอบนี้ก็คือเป็นการ จำมาจากการสอบจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันแต่งขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ข้อสอบตัวนี้นี่ออกไม่เกินนี้แน่นอนสำหรับใครที่ไปสอบกศน.คราวนี้ก็สวัสดีครับ